สบายดีพี่น้อง มาต่อ EP 2เนาะของการอยู่ในป่าหนึ่งวัน มื้อนี้ครีมสิมาเก็บในหมากม่วงนะพี่น้อง ในหมากม่วงหิมพานต์ เก็บซอยถาปานทองแหละ <laughs> เก็บหมากม่วงไปแหวกไปไว้ขาย โลเท่าไหร่วะ โล 7,000 บอกว่า เด้จะเป็นยังไงแฮมาเก็บในหมากม่วง นี่เนาะพี่น้อง นี่ ในห้องบ่อพวก ในหมากม่วง
หามากิน
เด้หางมันพี่น้อง อู้ อันนี้ก็บกใหญ่เนาะ อยู่ในเดิ่นนี่แหละพี่น้อง เด้ อันนี้มันก็สิเป็นหมากเด้ อันนี้นะหมากมัน มันยังเป็นหน่อยอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้นะ เด้ ในมัน อันนี้ก็เจอ หันเด้ เด้ มีหลายสี สีเขียวก็มี จังนั้นก็สุก กำลังสิ กำลังเหิมนะ มันหล่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันก็ถ้าแหละเป็นลายเนาะ นี่ เก็บเอาแต่ในมันได้ในมัน แบบเอาไปตากแห้งแล้วก็จะเอามาซื้อเนาะพี่น้อง ไปไว้ขาย ปลูกไว้ขาย ไปปานไปเก็บน่ะ สิเก็บซอยได้นี่ ระวังยุงกินน้องเด้อ ไป ดีนายมัน ได้หลายแล้วพวกนั้นเพื่อนนะ อุ้ย ยุงกินน้องนะ สตรีม ไปเก็บน่ะ
ยุงกินผมเอง
จะเก็บอยู่บ่จ้ะนะ
ไปสิไปหาเห็ด หัวเห็ดสวน
<laughs> เดี๋ยวเมียอะไรบอกเห็ดหัวเห็ดสวน เก็บเมื่อไรเนาะแถวนี้นะพี่น้อง ไปไปไป เดี๋ยวพี่น้อง ไปที่กิน ไปเก็บบนห้องกิน ปลูกจะปีแหละ หลายปีแต่แล้วเนี่ยมันจนใหญ่ กกกับจนใหญ่นะ นี่ พี่น้อง ไปเก็บซอย <laughs> เนี่ยอิงเก็บ ไปไปไป เอามาเอาใส่นะป้าน ปัง อันเดียวพี่น้อง มันก็บ่ทันหลายๆไปได้เนาะ เพราะว่าอัน มันก็ทันละเป็นดกปานใด ยังกกหน่อยอยู่ เป็นอีก มันกำลังเป็นดอกอยู่เนาะ อันเดียว หมากมัน เพราะว่าถ้าป้านก็มาเก็บคู่มื้อ เพราะว่ามันก็ทันละหล่นทันเนาะ กินก็ได้แล้วพี่ กินน้ำมัน แต่ว่าขีมยัน ยามันบาด <laughs> ยางมันนี่เนาะ หวานหวาน ไปแช่ตู้เย็นให้แซ่บ มาเก็บไว้ไว้ เอามาสิเก็บนี่ป้าน อันเด้ ไหนมันน่ะ
เก็บเกลือ
<laughs> เอาปาดมาจับกล่อง ไปเก็บอยู่ใส่ ไปเก็บอยู่บนมันโดด ไม่ได้หมากสีแดง หมากสีแดงพี่น้อง กักตัวเอง
เก็บเอาเอง
อยู่ในป่า
เร็ว
หมามันแสบได้แช่ตู้เย็นเนี่ย ถ้าเลยโดกไปได้พี่น้องเออ
เก็บมาอายได้น่ะ
ในโลนเต็มอยู่ ยุง ยุงร้ายน่ะ พวกบังนัด เก็บแรงม่วงนะพี่น้อง อิงเก็บซอย
10 ปีได้ผู้หนึ่ง
เอา แล้วเก็บคู่มือเอาจากบ่มี เก็บอันนี้ อีแม่ว่าให้มันได้คนละ10 โล บ่ได้หลายก็ได้
ไปบ้าน
ไปไหนมันน่ะ
ไปคนละ10 โลบ่บ้านเฮาสู้ๆเด้อ
เจอ10เลยอยู่
เก็บอันตัวไหนอีหลาเก็บซอยนั่นเด้
ยิงก็เป็นคนถือขู่เนาะ
คู่นี่จักโลพวก
หึ
ประมาณใช่อยู่
ไอ้เอ็งพี่มาพี่
สอง
2 โล
อืม
น้องพี่
ซื้อคู่2 โล
น้องพี่ เอ๊ะพี่
สิห่อที่วันนี้
ป้าเดียว
มาพี่ อิงคือไปไหวแต่เอ่ยน้ำบ่ทัน นี่
นี่
พูดได้หรอกได้2 โล
ทำนี้ประมาณไหนอยู่
มาผีบอลมันดก
4-5 โล
ว่านี่เรามาเอาเรามาไอ้นั่นวะ
ไป ไปเอง
แม่ยายอิงเฮาก็ดูแฮงเด้
ที่หลานที่รอ
พี่น้องมามันน่ะ
ถือไว้ที่หลานถือ ถือ ไอ้ถือ
ยุ่งกินหัวหนองเด้อ แม่หมาที่ บิดเอาได้มันไหนอิง บิดเอาหน้ามันพี่น้อง เปิดอ่างก่อน เอาอย่าบิดเอาหน้ามันไหม เอาขู่มาเอาขู่มาพี่ปานไปเรื่อยๆ
พี่ฟูได้ไงล่ะอุ้ยแขนดู ได้ไงน่ะ
พี่น้องเก็บกองเนี่ย
นี่น่ะนี่ไงน่ะ แขนปู
ปานมาคู่มือ
ไม่สำแขน โคตรโห ไม่สำแขนอ่ะพี่ ได้นะ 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 มึงก็
ซุปเปอร์หญิง
เดี๋ยวไหนมึงเฮียดิเฮีย ไม่ไงมัน
ยิงลิงยิงลิงลิง
ไม่โหดไงเลยทีเดียว
ระวังยุงกินน้องเด้อ
ยิงลิงยิงลิง
บิดเอาหน้ามันพี่น้อง
ยิงลิงยิงลิง
โอ้ แขน
หอดแท้ ระวังยุงกินลายยุงนี่เด้อ
จ้า ว่า ไม่สำแขน อ้าวไปดูไล่แล้วนะ ดูเสือในก๊อกนี่นะ
เออก็ไม่ดู มันไม่ดูได้ เดี๋ยวเก็บได้ปาน ใส่ได้
อีกมีบาย
โอ้ย
เฮ้อ
นั่นแกนี่นะ
ถือ อิงอิงเมื่อยแล้ว
เลี้ยงเอา
ถือเป็นว่า
อ่ะ
มันเมื่อยแล้วอันนี้มันหนักแล้ว
เก็บเอาไว้เนี่ยนั่นแกนผู้ เก็บไว้ไว้เนี่ยยังเก็บใส่มือเลยไว้เนี่ยละก็ได้แก ไว้เนี่ยเนี่ยเก็บไว้เออบิดออกยัดเทียมไปเลย
ทีมใส่เบิด เบิดอัน หมากมันเลยเอง
เอาสิมืดมาได้หรอได้ เอาว่าเดี๋ยวบิดเลยเนี่ยจับจับเอาจับ
อิงก็ได้ดูนะ
จับ ไว้ กูน่าจะแก๊สกูไปเห็นมัดเลย
แกกตัวเองอยู่ในป่า
ในป่าบ้าอยู่ในป่ามันที่ซ่า
เอาไง กินกินเอาจ้ะ
ถือมา
เอาหัวใส่ ไหน
เอียงเอาขู่มาใส่เอียง เอาขู่ใส่
หัวใส่หัวอะไร
อู้
ไปหาเลยไปหาหน่อย
มาไปแล้วเอียง
ไปเอามา
อยู่มาเอียง
ไปเฮ็ดอะไรบ้างหาเลยบ่ทีมเนี่ยหาแม่ให้เขา
อยู่มาเอียง
แม่ อย่าหายน้องนะให้น้องอยู่นะ เห็นบ่หาย
อยู่มาไอเด้อ
ไปกันเด้อหาเลยกันเด้อจ้ะ อยู่นี่เด้อ
ถือเอาฮะน่ะไป
หาเลยกันเด้อ
ไป มาพี่ทางพี่
ไปหาเลยกันเด้อเอง พี่เลยอยู่พี่
เออ
เอาขู่มาใส่หัวพี่
ไปกันเด้อ
มาไปเนาะ
เก็บแหน่งมองได้หอดเชิงขู่ไปเลยพี่น้อง นี่ ยิ่งกระสอนอันนี้คือเดิน อันป่าเนาะเป็นสีอันนี้เป็นทางเลย เป็นทางเห็ดไห่ ปลูกมันที่บอกนี่ ทางอะไรพี่น้องบ่ได้จ้างรถเนาะนี่แล้วก็จูด ก็จะเป็นแบบนี้ แบบต่อไม้เมื่อได้แถวนี่นี่สอแท้ๆปุ่นนายก็ดี ทาง เอาห่วงกระทายเป็นเนาะกินรีวิวหอยนั่นหนึ่งนะพี่น้อง นี่คือทางป่าเห็ดไห่เขาเจอ ทางป่าเห็ดไห่ อ้าวมาเอาน้องแม่มาสิเหยียบไม้น่ะ
อยู่บ่มา
ป้าพี่น้องคืออันที่ว่าก้มมันขยุ่ง หนาสีแมนเนาะ ต่อมันบอก อ่านก็หายอยู่โอ้ยต่อ
อ๋อเอาขึ้นตั้งล่าง
<laughs> มาสอบมาเลย อู้ก่อนเอาไหมกุ๊กบกไง จากไตกลัว ช่วยไปขุดแม่ขนุนใกล้กันนี่ วันนี้ดินขุดแม่ขนุนได้อีบ่แรกโตแล้ว
ก่อนหามา
โอ้ย
เอา
เบิ่งแน่
เก็บปูนเลาะลงรูมของห้อง
ลูกแม่ขนุนงามเนาะ อะไรมาเก็บปานทองอันนี้นางม่วง บวกบวก เอาเด้อันทองมีดุนคลิป <laughs> พุดแม่ขนุนมีดิ บวกพี่น้อง อันนี้คือโกมักตองเนาะ โกมักตองเป็นหมาเลยพี่น้องให้หมอหมามัน ดกๆนะ มันคายเป็นยำสุกเนาะกิน เอาใหม่ได้จะไปเอามือมุก โอ้ย มักตูมตามเนี่ย นี่ก็ซอยอยู่ นี่หนาซอยอยู่ มักตูมตามยางนั่นเลยค่ะนี่เหรอ ยางนี่ แค่นี้มันแบบเป็นหมากเนาะ ถ้าแบบเป็นลาดเป็นแบบนี้ หมามากเนาะ มันสิกินเบิ่งในป้า ตามสิกินไหนเบิ่ง นี่
หัว
แต่แบบมันหวานนะ กินปิดอะไรมัน
เดี๋ยว
อิงพีว่ะ
แม่อิงกำลังหมอลำ กำลังหอมลังทำเพลงอยู่พี่น้อง
อู้ยุ่ง
ยุ่งกินพี่น้องอะกินก็จะเป็นอันเป็นยุ่งมาเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอออา
เอออายอยู่
จิ้มแขน
เลือดออกแล้วนะมันกินยังไงมันครบนะ แม่งัวนะพี่น้อง มันมา มันขึ้นมาฮอดພີ້ເດ້ ໃກ້ໆ ໄປ ເອົາຄູ່ມາໃສ່ລະ.
ອ້າວ ສຽງຂີ້ລົງມາໃສ່ນະ.
ເອີ ນົກຂີ້ບໍ່? ຫົວຍຸງກິນຫົວກັນໄປນະ. ເບິ່ງສີໜ້າຄຣີມເນາະພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນແຮງ ມືກໍເປື້ອນ. ຍຸງກິນຫົວ ປາກັນຍອງແຍກຍອງແຍກຢູ່. ຫຼາຍແຮງເລີຍຕອນນີ້ ອີກບໍ່ໄຫວແລ້ວ. ເກັບຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຍຸງກິນຫົວເບິດ ຖ້າໄດ້ໃສ່ເສື້ອມາຫຼາຍໂຕເນາະ ນີ້ ມັນຫອມເລືອດຕິບໍ. <laughs> ຕອນນີ້ກໍເຊົາເມື່ອຍຢູ່ເນາະ ກໍເລີຍໃຫ້ບ່າວປາທອງໄປເກັບຕໍ່ໃນໝາກມ່ວງ. ຕອນນີ້ກໍສົນ ມີແຕ່ປ່າໃນໝາກມ່ວງນະພີ່ນ້ອງ ປູກເຕັມເດີ່ນເນາະ. ຮ້ອນແຮງນີ້ເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຄລິບມາປ່າແບບອາການແບບງໍແງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍຸງກິນຫົວ. ໂອ້ ອີຫຼ້າແຮງແນ່ ກິນຕານ້ອງຂ້ອຍ. ໂອ້ ອາເລວຟູ <laughs> ຊໍ ຂີ້ຊໍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ຈະເປັນອັນຂຸດອັນນັ້ນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຂຸດເປັນຂະໜູນໄດ້ຫຼາຍໆ ມັນສອນສີ່ຫ້າໂຕ ສອນຄູ່ໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ປ່າມ່ວງເນາະ ດຽວໄປຫາເຫັນກໍບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ.
5 6 7 8 6 7.
พี่น้องกบหมากไผ่ ดกๆนะ ตะกี้แห้งดกกว่านี้เนาะ อันนี้บ่ดกบ่ได้จ้ะ กำลังเหิมกำลังสุก เดี๋ยวหาหมากใหญ่ให้เบิ่ง มันเป็นแบบใจสีอิฐสีม่วงสีขาวก็มีเนาะพี่น้อง ไผ่ หวานๆนะ เต็มอยู่ นี่ หวาน ห้าทุกขักเลย <laughs> หายหัว สนอยเกี่ยวหนังหัวอ่ะ หัวเลยได้มันนะ ต้องใส่ถือแขวเพื่อน ว่าขึ้นด้วย <laughs> หวานนะ
ถ้าละแตก
ถ้าแตก อะไรสู้เขายังเหิมอยู่พี่น้อง นัดพี่น้องธรรมชาติเนี่ย หวานมันหวานหวานอยู่ป่าพุ่นเด้ป่ามันนะ ป่าบางนัดนะ ตะกี้โดกนะไปขายมันหวานนะพี่น้องใส่ตู้เย็น เดี๋ยวสิยาวให้เบิ่งเนาะ มีเบิด พ่อย่าปลูกไว้ให้ ต้นไม้ก็มี หมากไผ่ก็ดก ไผ่หมากตอก เบิ่งหน่อไม้นะ เป็นหมูเป็นดกๆพี่น้อง อันนี้คือสวนหมากนัดเนาะ นี่ เห็ดน่ะออกหมดเลย แล้วนี่ แบบเป็นทั้งสีเห็ดนะ อยากจะหามากิน
มากินเนาะ
หมากนัด แบบปลูกแบบธรรมชาตินะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปฮักษาป่าแบบนี้แหละ มันก็ใหญ่เอง แต่หวานๆได้เลย มีเบิดดกๆนะ
เอาไปกิน
หัวเห็ดหัว ว้า เอาแบบนี้เนาะ ไม่ได้มา ยามเลี้ยงงัวก็มาเลี้ยงพี่เด้อพี่น้อง ยามหน้า
เอาหมากม่วงขาวหรือหมากม่วงแดงลูก
นี่
ม่วงขาวหรือแดง
จักเสียงพี่ฮ้องอะพี่น้อง วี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 อยู่ กับขอขี่ไปกันเนาะ ผมไปเขาหาเห็ดมันจะแสดงออกมาปานนี้ เอาไปดง นี่ เดินกวางเลยพี่น้อง กงม่วง จักแม่งยังหองนะแม่งจักกะจันบ่หรือมันโอดวะ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงมัน เอาเฮ็ด ไปเฮ็ดน่ะ ไปพอ โอ้
ลบท้องเรือมา
โห หาเพชร ไข่ ไข่บ่พอ ไข่เพีย เบิ่งดู
นี่โอ้อ๋อ
เฮ็ดละโง่
แม่นเนาะ
ไปหา
ฮะ
เอาเที่ยนี่นะ
วันขั้นวันทุกตองนี่สวน เลิกกันมาหนึ่ง
เบิ่งดูสิเบิ่งนี่
แม่นใช่บ่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาในสวนมาแล้ว
ให้ได้หัวขาว
พอดีไปเอาโลดนี่นะ
แล้วแกมัน
เรื่องงูขาว
พอดี พออีขี้
มีดโลดนี่
เดี๋ยวคงบ่ได้กวาดหาเลยเนาะ
ไปเอาไป
ไป
ไปเอาอีกอะ
<laughs> ผ่านมันมี
โอ้ยละงงลี
ผ่านมันมี
แต่ก่อนหมู
ไป
ไปแกง
ได้เกียงละ
เปล่าอีก
ให้ได้หัวขาว
เรื่องงูขาว
พี่น้อง หมู่หนึ่งจัง
พี่น้องดีมหาเฮ็ดมาได้หลายนะ ได้ทั้งมันขนุนได้ทั้งเฮ็ด
หลายแฮง
ของเขาเราแอบอ้างของพญาดอนหามาพี่น้อง นั่งอยู่ได้ใครหน่อย นี่คือเฮ็ดละงูขาวนะพี่น้องโอ้มัน พอดีได้แกงจะปิวนะ สอบห้องเพลงครับพี่น้อง ตื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อ ตื้อ
พักผ่อน
ให้พี่น้องตั้งซื้อเพลงหาที่จะซื้อเพลง พี่โซเฮ็ดอะ ไม่นับตั้งแต่
พี่ป่ะ
ออกจากบ้านมา
เนี่ย กลุ่มเดียว
จากบ้านนาจากถิ่นฐานที่เคยหลับนอน
น้อง
สาวสาว
ไม่ซื้อมาแพงนะพี่น้อง
พ่อแม่บ่เคยลืมเลือน
ทุกคำเตือน
เนี่ยนะแม่
เวลาอะท่อนฮุกเลยเฮียง หายพังหน่อยหนึ่ง
คำนี้
ท่อนฮุกเลย เอาไหม หนึ่งสอง จุดหมายหนึ่งสองสามจะบ่อายทำกินเพื่อหนี้สินที่ยังค้างคาลูกจะอาสาลูกจะค้นหาออกมาให้เอง พ่อแหละเอาไว้อันบัดไปอัดเสียงนะพี่น้องพี่ในป่าตรงนี้ก็จะกระจิตตื่นเสียงไว้มาออกขึ้นมาออกลูก
พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเทือดเรียบร้อยเลยเนาะสิมาสรุปผลงานเนาะว่าได้เท่าใด หูทางหลังน่ะ เบิ่งนะพี่น้อง <laughs> ไอ้ได้เกินสองหมอปานเก็บจากมือนี่นะ
มือหนึ่งวันเสาร์
อีแม่มาใส่ประมาณ2-3 โล 4 ตัว5โล
อันนี้ประมาณ60 โล
โอ้ยแม่นวะ
โอ้ว่า
สิได้
เพื่อไงเนี่ย
ว่าเกิน
โอ้เงาอยาก
ได้ได้ได้พี่น้องจะเป็นดูได้เดี๋ยวนี้เก็บได้หมกม่วง
ได้อยู่ประมาณ 30 โลนี่แหละบ่ฮอดซ่า
ซื้อขายสีทุเรียน
พาซื้อ ผักพร
ขายสีทุเรียนนั่งมัว
อ่ะเทลง
อยากกินทุเรียนได้เนี่ย
โอ้ยอยากทุเรียนก็ให้ อันผู้บ่าว ฟังไทยซื้อผางมา
ได้เครื่องกระสอบเลยเนาะพี่น้อง
ย่อขึ้นว่า
พี่อ้ายผางมาใหายแน่ว่าสิอ่ะ ทุเรียนนะ
โอ้ยเนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
ฮะ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสีจบเลยเด้อพี่น้องไปว่าทายหมัวนะทายไปหมดเป็นเพียงกระเดกกหมักไผ่หมักม่วงฮีหมาพอฮีมาผ่าน หมากนัดแต่ตอนนี้คลิปอาบน้ำแล้วเนาะพอกันมาคลิปหน้าเด้อเจ้าซอยไว้สำนีเด้อบ๊ายบาย